สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับ วันนี้เรามาอยู่กับพี่ๆนะครับ วันนี้สี่คนได้รวมตัวสักทีนะฮะนานๆทีได้เจอกันนะครับ พี่ป๋องครับผม
สวัสดีครับ
ช่องตกปลากระป๋องนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
นะฮะแล้วก็พี่ปาน
สวัสดีครับ
พี่ตปานครับ
ครับผม
นะ Fishing on Tour ครับและพี่ติงครับผม
ครับทานกล้วยครับ
โอ้โหพี่โรเบิร์ตครับ สุดยอดเลยครับ
สหายจากอินโดนีเซีย
มาจากอินโดนีเซียเลยครับผม บินตรงมา โอเคนะเดี๋ยววันนี้เรามาในแนว Carolina rig มาตั้งแต่เช้าตรู่นะเพื่อที่จะ กะว่าลุ้นน้ำเช้านะครับนะก็โอเคนะแล้วก็บรรยากาศวันนี้เนี่ยลมค่อนข้างมีลมแล้วก็คลื่นก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็มีพี่มาตี cast มาเล่น surf อยู่ฝั่งนู้น นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่หมายหมายไหนครับพี่บ้าน นาคาเลนะครับผมนะอยู่ฝั่งขวาปกติผมเคยทำคลิปไปอยู่ฝั่งซ้ายที่ปีนเชือกนะครับแต่วันนี้มามามาฝั่งขวาค่อนข้างเดินสบายเดินสะดวกอยู่นะฮะโอเคนะประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้ครับเราทั้ง สี่ห้า คนตรงนี้นะครับมาตี Carolina rig อย่างที่บอกครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งสปอนเซอร์สำคัญที่เอ่อเราพลาดไม่ได้แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือเหยื่อของนักกล้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีเหยื่ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้โอเคขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับไปครับ ครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่วันนี้นะครับต้องขอบคุณ นักกล้วย เอ็ม เค เอ็ม เค บี นะครับนักกล้วยบานาน่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะส่งมาให้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้ พี่ๆนะฮะทั้งสี่คนได้ มาทดลองเทสเหยื่อกันด้วยนะครับปกติแล้วที่ ภูเก็ตนะฮะค่อนข้างที่จะ ใช้กันทั่วนะครับนะในส่วนของเหยื่อของนักกล้วยนะครับนะเหยื่อตัวนี้ นะฮะทั้งหมดนี้เลยนะครับนะ มีส่วนใหญ่หลักๆของนักกล้วยนะครับนะฮะมีรหัสบ่งบอกว่าแต่ละยางแต่ละเหยื่อนะครับไม่เหมือนกันนะฮะนี่ฮะ บี สอง นะครับเนี่ย เป็น บี บี อยู่นี่นะฮะอันนี้ บี หนึ่ง นะครับนี่ฮะ อันนี้ บี สาม บี สี่ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับแล้วเหยื่อก็แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้ บี สี่ นะครับอันนี้ค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็หางพลิ้วดีด้วยสวยด้วยตัวนี้น่าน่าลองมากๆนะครับนะ แล้วก็ ลดมาก็เป็น บี สาม นะฮะ บี สาม ตัวนี้ก็จะเป็นสั้นๆป้อมๆนะฮะอันนี้เหมาะสำหรับพวก ปลาที่มีขนาดเล็กลงมานะครับนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ไซส์เอ่อ บี หนึ่ง บี หนึ่ง นี่สวยอยู่นะครับนะทรงยาวนะครับ นะฮะทรงนี้เลย นะครับสวยนะเดี๋ยววันนี้เราได้ลองกันแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า B ไหนโดนบ้างนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่ามีปลาหรือเปล่าอันนี้ บี สอง ครับทุกคน นะฮะ บี สอง ก็ประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆ บี หนึ่ง อยู่ครับแต่ว่าทรงก็ สวยขึ้นมาดูแข็งดูแข็งแรงนะฮะประมาณนี้ครับนี่คือเหยื่อที่น้ากล้วยจัดมาให้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะฮะที่พลาดไม่ได้นะก็คือส่วนของตะกั่วนะครับตะกั่ววันนี้น้ากล้วยจัดมามีทั้งแบบ Carolina rig นะครับมีทั้ง drop shot นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิบห้ากรัมนะครับสิบห้ากรัมแล้วก็จะมีส่วนของสิบกรัมแล้วก็ห้ากรัมนะฮะส่วนใหญ่ ในจังหวัดภูเก็ตนะฮะหา หาพื้นที่ที่เล่นห้ากรัมยากนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้าง แรงมีคลื่นสูงนะครับนะห้ากรัมบางทีอาจจะเอาไม่อยู่แต่ว่าจริงสามารถตกได้บนสะพานอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะสิบกรัมนะฮะปกติใช้กันนะครับแล้วสิบห้ากรัมปกติที่ผมใช้นะครับประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้ปลานะครับนะนั่นก็คือเหยื่อที่นักกล้วยจัดเอ่อตาเบ็ดที่นักกล้วยจัดมานะครับนะ นี่ก็จะเขียนว่า เอ็ม เค นะฮะ เอ็ม เค Banana นะครับนะ นะประมาณนี้เลยนะครับหลายๆคนคงเคยเห็นโลโก้นี้นะครับนะแล้วก็เคยเอามาใช้นะครับเป็นเบ็ดตูดแบนนะครับแล้วก็ไซส์ก็ต่างกันนะครับตามหมายเลขนะครับหมายเลขสามหมายเลขสองตามหน้าซองนะครับนะแต่วันนี้สิ่งเอ่อสิ่งที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดแล้วก็เบอร์สองประมาณนี้นะครับนะไม่ใหญ่มาก นะครับ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่านะครับว่า วันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้มาตั้งแต่เช้าก็ลองดูนะครับถ้าได้กระมงก็ดีนะถ้าได้ปลาอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้กำลังน้ำกำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยลุ้นช่วยเชียร์ กันครับไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ครับไป ไปเลยมาครับมา วันนี้ได้เทสกันครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกที สิบห้ากรัม
ลองฟิวนะอ้น วันนั้นที่ออกเรือพี่ก็ใช้ตัวนี้เบอร์นี้แหละ
อืม
สกิดสกิดเป็นติด
นี่ผม บี สี่ นี่แม่ใหญ่ได้ใจจริงๆชอบชอบชอบ
พี่เห็นตรงแล้วพี่นึกถึงคลิปญี่ปุ่นเลยอะของแก
อืม
บีซีอะคลิปของพวกญี่ปุ่นใช้ตรงนี้เลย
น่าจะ น่าจะ
ไป
มาแล้วครับพี่ติงโดน พี่ติงโดน โดนแล้ว โดนแล้วพ่อหนุ่มโดนแล้วพ่อหนุ่ม สกลาครับ โอ้ วนุ่ม
บีสามบีสาม
บี สาม ครับนากล้วย บี สาม
โอ้ย บี สามครับ บี สาม
จัดไป แม่ กินดีจริงพระคุณ <laughs> โอ้โหปลาเกมทั้งนั้น
Yeah.
โอ้สักลาครับผม
บี สี่ครับ บี สี่
เหยื่อ บี สี่ ครับ
มิดด้ามเลย
มิดด้ามเลยครับโอ้โหสวยด้วยครับไซส์สวยด้วย แจ๋ว โอ้โห เอาอีกแล้วโอ้ยพระคุณ มาแล้วครับ ดึงแรงเหรอ โอ้ยเอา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  มาดูครับ พี่ติงครับ เสกลาครับ สวย โอ้โหนำไป
ตามไม่ทันแล้วตามไม่ทันแล้ว
เอ้ยบ้าบอจริงๆเลยครับ ติดสายผมอยู่ มันเหลือง อยู่ยังไงวะน่ะ กระพงแถบจุดขาวครับผมเอาละครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ เอานักก้อย บี สี่ ครับ ปลาอะไร มาดูครับปลาอะไร อ่าฮ่าฮ่า ตาจงตาจง ลงไปเอาลงไปเอาพี่ลงไปหน่อยลงไปหน่อยลงไปหน่อยเดี๋ยวร้อยขึ้นขึ้นมาก่อนนะร้อยขึ้นขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ค่อยยกเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนปลาอยู่ไหน
ไม่รู้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเหลืองมันเหลืองมันเหลือง ยกเลยยกเลยช่วงนี้แหละอ่า
โอ้ยกว่าจะคุยกันเจอ
<laughs> อาจจะเลยครับ
ครับ
มันเหลืองครับผม ฝั่งนี้ครับ อ๋อ อ๋อ อืมโดนครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ อืมสีเสียด สีเสียดก็โดนครับ เสียดครับ ลำ บี สี่ ครับ จากนั้นก็ บี สี่ ครับ สีเสียด กันแล้วครับกันแล้วครับ อืมโอ้ยโดนครับ โดนครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยเสียดครับ อืมผงลูกเสียด <laughs> ลูกเสียดครับ มา บี สี่ อืม สีเสียดครับ นำ บี สี่ ครับ แล้วก็ ตาเบ็ดนักกล้วยครับผม อืม โอ้โห แม่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย แหม <laughs> หนังเขียวครับ นักกล้วยครับ หางเขียวครับ บี สี่ ครับผม เอาเหยื่อ โอ้ยโอ้ยเด็กเล็กเด็กเล็ก โอ้โหตกใจ อะ ว้าว โอ้ยเด็กเล็กครับ เออเออ ขาด หลุดหลุดเต็กเล้งครับผม
น้องบีซี
บี ซี ครับ
เล็กเล้งนะครับไม่อยู่
มันล่อหน้าสายหน้ากระจุย เออร้ายกาจนัก
เจอเล็กเล้งต้องทำใจ อัดก็ไม่ได้ปล่อยนานก็ไม่ได้
ใช่ใช่ นอนอะไรอ่ะ
นับกล้วยบีสองมั้ง
บี สาม นอน บี สาม ครับ โอ้โหเอาเก๋ามากินแล้วครับ โอ้ยกินทุกปลาจริงๆครับวันนี้
วันนี้คนเดียววันนี้คนเดียว
โอ้ยกำลังนกยูงครับ โอ้ไซดีไซดี กำลังนกยูง นอน บี สาม ครับผม
สามครับ
โอ้ยโอ้ยสุดยอด นั่งตียังโดนอ่ะ กล้วยแดงบ้าง
อะไรพี่ดูคนเดียวเลย
กระพงแถบจุดขาว
เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราได้นำเหยื่อมาทดสอบทดลองครับ แต่วันนี้ครับดันลมแรงคลื่นแรงไปหน่อย ช่วงนี้ มีมรสุมเข้านะครับค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวนะฮะโอกาสหน้า ฟ้าใหม่ฟ้าเปิดลมไม่มีนะครับบรรยากาศดีๆเราได้ลองนักกล้วย
เอาละกล้วยบีสี่ครับ
อีกรอบอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ตามครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อของนักกล้วยนะฮะต้องบอกได้ว่านี่ขนาดลมแรงคลื่นแรงยังได้ตัวนะครับถ้าโอกาสดีๆผมบอกได้เลยว่าได้แกงใหญ่แน่นอนนะฮะรอบหน้านะครับต้องบอกได้เลยว่าเรามาแก้มือใหม่แน่นอนนะฮะไปหมายไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับและอย่าลืมเหยื่อนักกล้วย เอ็ม วี เค เอ็ม กล้วยบานาน่าด้วยนะครับ
โอ้ พวกคุณเอ้ย จัดไป อืมบีอะไรไม่รู้เนาะ บี สี่ บี สี่ ครับ
ปากคุย ปากคุยปากคุย <laughs> ปลาปากคุยครับผม ปลาปากคุยครับ ปากคุยหรือปากแตร นี่